ต่อคำถามที่ว่ามีสวไว้ทำไม ผมถามตัวเองว่า ความเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสมัยปัจจุบันในสถานการณ์ปัจจุบัน นอกจากการกลั่นกรองกฎหมาย นอกจากการให้บุคคลดำรงตำแหน่ง นอกจากการติดตามการปฏิรูปประเทศแล้วเนี่ย มีอะไรที่สำคัญอยู่ในจิตวิญญาณของผมและของพวกเราทุกคนบ้าง ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจครับ ว่าการธำรงไว้ ซึ่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญบทคุ้มครองฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ ให้ดำรงอยู่เทียบเท่ากับที่เคยเป็นมานับตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิให้กระทบหรือลดทอนลงไปเพราะการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง ของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสถานการณ์ปัจจุบัน